สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม หกสี่ เช้านี้ราคาทองร่วงแรงมาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้วันที่ เก้า สิงหาคมกันนะครับ เช้านี้ราคาทองยังคงร่วงแรงต่อ ซึ่งรอบเช้าเปิดตลาด ตามประกาศสมาคมค้าทองคำอัปเดตครั้งที่หนึ่ง ราคาทองปรับลดลงถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ราคาทองโลกสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญ ค่าเงินดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ครับท่านผู้ชม ทิศทางราคาทองคำ นักวิเคราะห์และนักลงทุนมองมุมมองต่างกัน นักวิเคราะห์มองว่าราคาทองจะลง ส่วนนักลงทุนยังมองว่าราคาทองจะขึ้นก็ต้องมารออัปเดตกันอีกครั้งนะครับ และราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย แต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นลวดลายและส่วนลดของร้านนั้นๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรหรือต้องการสอบถาม สามารถพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ มารอจับตาในช่วงกลางวันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ